สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ ช่วงนี้นะคะ เริ่มต้นกันที่กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยสวนดุสิตสนับสนุนอาชีพบัตเลอร์เป็น Soft Power สร้างโอกาสทำงานต่างประเทศค่ะ นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานในพิธีปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการบัตเลอร์มืออาชีพพร้อมมอบประกาศนียบัตรและถุงมือบัตเลอร์ให้กับผู้สำเร็จการอบรมจำนวน 20 คนค่ะ นายจุติไกรฤกษ์ได้กล่าวว่าสืบเนื่องจากกระทรวงพม.โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวได้ดำเนินโครงการพัฒนาหลักสูตรบัตเลอร์เพื่อประกอบอาชีพส่งเสริมอาชีพใหม่ๆซึ่งเป็นอาชีพขาดแคลนตลาดแรงงานมีความต้องการสูงและสามารถสร้างรายได้อย่างมั่นคงโดยมีผู้ผ่านการอบรม2รุ่นจำนวนทั้งสิ้น 41 คนค่ะ ในปี 2565 กระทรวงพม.โดยสค.ได้ขับเคลื่อนงานอย่างต่อเนื่องค่ะโดยได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการบัตเลอร์มืออาชีพเป็นการต่อยอดความรู้เทคนิคและทักษะให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ต้องการประกอบอาชีพในเส้นทางของบัตเลอร์ได้แก่ Butler Mindset ความต้องการและความคาดหวังเพื่อการสร้างการบริการที่เหนือความคาดหมายขอบข่ายบัตเลอร์มืออาชีพการพัฒนาบุคลิกภาพภายนอกสู่มืออาชีพมารยาทสังคมและการเข้าสังคมชั้นสูงอาหารเครื่องดื่มและการบริการอาหารสำหรับชนชั้นสูง การดูแล Luxury Brand ตลอดจนการดูแลเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายและเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับงานบัตเลอร์ค่ะ ทั้งนี้มีผู้เข้ารับการอบรมในครั้งนี้จำนวน 20 คนประกอบด้วยผู้ที่เคยสมัครและเคยเข้าร่วมโครงการพัฒนาหลักสูตรบัตเลอร์เพื่อประกอบอาชีพจำนวน 14 คนประชาชนและบุคลากรด้านการบริการจำนวน 6 คนโดยมีโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตเป็น partner อย่างไรก็ตามอาชีพบัตเลอร์ต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างโอกาสการทำงานต่างประเทศตลอดจนโอกาสของประเทศไทยที่เป็นประเทศน่าอยู่ชาวต่างชาติอยากมาใช้ชีวิตเกษียณเป็นการสร้างความยั่งยืนในเรื่องของ Soft Power ด้วยมาตรฐานบริการที่มีคุณภาพค่ะ
วันนี้เป็นวันแสดงผลสัมฤทธิ์ ของนโยบายรัฐบาลนะครับ ที่ต้องการสร้างอาชีพใหม่ๆ อาชีพที่มีรายได้สูง แล้วก็รองรับกับการเปลี่ยนแปลงของโลกนะครับ อาชีพบัตเลอร์นี้เป็นอาชีพที่ เราทำเป็นมืออาชีพ แล้วก็จะเป็นทูต ของประเทศไทยในเรื่องความเป็นไทยนะครับ แล้วก็จะสอดคล้องกับ Soft Power ก็คือมหาอำนาจทางวัฒนธรรม เสน่ห์ของประเทศไทยที่จะสามารถสร้างรายได้ให้กับประเทศ สร้างงานให้กับคนทั้งประเทศได้ ก็ขอบคุณมหาวิทยาลัยสวนดุสิตนะครับ ขอบคุณท่านอธิบดีกรมกิจการ สตรีสถาบันครอบครัว แล้วเราก็ทำงานกับทุกกระทรวงอย่างต่อเนื่องนะครับ เพื่อพัฒนาให้ คนกลุ่มนี้ เป็นคนที่สามารถสร้างชื่อเสียง สร้างรายได้เข้าประเทศได้อย่างยั่งยืนครับ อาชีพนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นอาชีพที่ต้องพัฒนาอยู่เรื่อยๆ แล้วก็ ในเชิงของโอกาสการทำงานต่างประเทศ โอกาสที่ประเทศไทยนั้นจะเป็นฐานของฮับสุขภาพ ฮับการท่องเที่ยวเป็นประเทศที่น่าอยู่ที่สุดอันดับต้นๆของโลก เป็นประเทศที่คนอยากจะมาใช้ชีวิตเกษียณที่นี่มากที่สุดของโลก ดังนั้นเป็นการสอดรับและสร้างโครงสร้างพื้นฐาน ทางทรัพยากรมนุษย์ ให้ธุรกิจด้านนี้ดำเนินไปได้อย่างดีไม่ติดขัดนะครับ แล้วก็จะเป็นการสร้างความยั่งยืนเรื่องของการสร้าง Soft Power มาตรฐานการบริการ คุณภาพการบริการที่ทุกคนจะประทับใจไม่รู้ลืม